ยูโรครับแนะนำตัวก่อนเลยครับลำดับแรก
สวัสดีครับผมอภิสิทธิ์บุตรศรีนะครับ ยูโรครับตำแหน่งปีกขวาครับ
ยูโรครับพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับที่เราเปิดบ้านเสมอกับหนองบัวมาได้รู้สึกไงบ้างกับเกมวันนี้
ก็เป็นเกมที่แบบกดดันนะครับพวกเราก็แบบแพ้มาเยอะแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องการแต้มมากๆครับแล้วแบบเจอทีมหัวตารางเงี้ยก็แบบเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบอยากเก็บแต้มมากขึ้นครับ
พูดถึงการได้ลงสนามของยูโรสองเกมติดในการสตาร์ทเป็นตัวจริงรู้สึกยังไงบ้างครับแล้วมองว่าเรามีการพัฒนาอย่างไรโค้ช
ก็ ก็รู้สึกดีใจครับที่โค้ชให้โอกาสผมได้แบบได้ลงได้ลงเล่นได้แบบมีเกมได้แบบ พัฒนาตัวเองกับรุ่นพี่อะไรเงี้ยครับ ก็ มันเป็น เหมือนแบบ กำลังใจให้ผมแบบซ้อมพัฒนาตัวเองแบบมากขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็แบบจะทำให้ดีกว่า กว่านี้ครับ
พูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับตัวเองเล่นเป็นพอใจมากน้อยแค่ไหนครับเกมวันนี้ที่เราได้ลง
ก็พอใจในระดับหนึ่งครับแต่แบบก็ยังมีจุดแบบเล็กๆน้อยๆครับที่ต้องที่ต้องแบบแก้ไขอะไรเงี้ยครับก็พยายามทำให้ดีขึ้นในแมตช์หน้าครับถ้าได้โอกาสลง
พูดถึงการเก็บแต้มจากทีมหัวตารางอย่างหนองบัวได้หนึ่งหนึ่งรู้สึกพอใจมากน้อยแค่ไหนครับกับผล
ก็เอาจริงๆผมเสียดายนะครับผมอยากได้สามแต้มมากแต่แบบจังหวะฟุตบอลอะไรเงี้ยครับก็เข้าใจครับก็เขากองหน้าตัวใหญ่อะไรเงี้ยเราก็แบบพยายามมากๆแล้วก็ดีแล้วครับที่แบบได้หนึ่งแต้มครับแต่ก็ต้องไปแก้ไขในจุดผิดพลาดของเราเงี้ยครับแบบเพื่อแบบไปสู้เกมหน้าครับ
ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนบอลหน่อยครับแล้วขอบคุณแฟนบอลเราหน่อยครับ
ก็ ผมขอบคุณแฟนบอล SAMUTPRAKAN CITY มากๆเลยนะครับแบบ ช่วงนี้แบบผลงานพวกเราอาจจะแบบไม่ดีแต่ทุกคนก็ยังมาแบบ support เราที่สนามให้กำลังใจเราแบบ รู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่แบบได้มาเล่นให้ SAMUTPRAKAN CITY ครับก็ขอให้แบบเข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะครับพวกผมจะทำให้เต็มที่ครับขอบคุณครับ